เปิดบทพิสูจน์ศิลปินน้องต้นข้าวสุปรียา ยอมรับว่าชะตามาไกลมากๆเลย เปลี่ยนจากพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเรื่องราวนะคะแอดมินได้ไปเจอบทความหนึ่งมา ที่แฟนคลับโพสต์ไล่ยาวในเรื่องราวที่โอ้โห กว่าจะมาเป็นต้นข้าวสุปรียา ชะตาชีวิตโอ้โหพลิกผันจากหน้ามืดเป็นหลังมืดภายในแวบตาเดียวเลย กับเรื่องราวของเด็กคนนี้ที่ตอนนี้นะคะ เป็นกระแสเป็นไวรัลอย่างมากสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียา ที่จากหลังจากจบรายการ ดวลเพลงชิงทุนเนาะ68 สมัยมาแล้ว แฟนคลับก็ตามกันมาให้กำลังใจมาตลอดจนมาถึงตอนนี้ค่ะ คิวงานยาวเหยียดถึงปี 70 เรียกได้ว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา กับน้ำเสียงอันไพเราะน้ำเสียงอันทรงแบบว่าเป็นแบบว่าโอ้โห เอกลักษณ์ในตัวน้องและเป็นแบบเหมือนมีพลังในตัวในน้ำเสียงของน้องอะถ้าใครได้ฟังเนาะแล้วก็รู้สึกว่าแอดมินได้ฟังมารู้สึก อยากฟังซ้ำอยากฟังอีกในน้ำเสียงเด็กคนนี้แบบโอ้โหลูกทุ่งกินใจมากๆเลย แล้วล่าสุดเนี่ยค่ะทุกคนคะได้ไปเจอมา FC ท่านนี้ค่ะ ออกมาโพสต์ถึงบทพิสูจน์การเป็นศิลปิน บทพิสูจน์การเป็นศิลปินของน้องต้นข้าวสุปรียากันค่ะ เพื่อนนะคะได้มีการออกมาโพสต์ร่ายยาวมากๆเลยขออนุญาตนะคะนำมาอ่านให้แฟนคลับทางนี้เนาะได้ฟังกันกับทาง Facebook หนุ่มบางขันหมาก ที่ได้มีการโพสต์จากกลุ่มต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนค่ะ ในโพสต์นี้ เพื่อนค่ะออกมาโพสต์นะคะบอกว่าบทพิสูจน์การเป็นศิลปิน ช่วงเวลา 4-5 เดือนมานี้ต้องยอมรับว่าชะตาของน้องต้นข้าวเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน จากเด็กเปิดหมวกร้องเพลงตามตลาดนัดก้าวสู่นักร้องมีคิวงานแสดงยาวข้ามปี เมื่อมีชื่อเสียงก็ยิ่งมีคนรัก คนสนใจอยากรู้จัก รวมถึงมีคนชัง คนอิจฉาเพิ่มมากขึ้นเป็นธรรมดา ท่ามกลางกระแสของการเปลี่ยนแปลงที่มาเร็วและรวดเร็วแบบนี้ คือบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเด็กคนนี้อายุวัย 13 ปี กว่าจะข้ามผ่านได้อย่างปลอดภัย สง่างามเพียงใด หากจะก้าวไปเป็นศิลปิน ต่อมาค่ะบอกว่ากับคนที่ชังที่อิจฉา ต้นข้าวเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว NBT เกี่ยวกับวิธีการจัดการคอมเมนต์หรือโพสต์เชิงลบ ว่ามันมีประโยชน์ก็นำมาปรับปรุง แต่ถ้ามันไร้ประโยชน์นั้นก็เลือกปล่อยผ่าน คือไม่ให้ค่ากับคอมเมนต์หรือโพสต์ประเภทนี้มาบั่นทอนจิตใจ ซึ่งเป็นการจัดการที่ฉลาดมากๆเลย ผมเข้าใจว่าประสบการณ์ที่น้องเปิดหมวกมา 5-6 ปี ได้ผ่านสถานการณ์แบบนี้มาเยอะแล้ว กับ FC หรือคนที่เรารัก FC ที่รักแบบมีปัญญา สติมีขอบเขต รู้จักกาลเทศะ คอยสนับสนุนเป็น safe zone ของน้องมากมาย แต่ FC ที่รักแบบขาดสติ อยากรู้อยากเห็นก้าวก่ายล้ำเส้น เอาความคิดความอยากความรู้สึกของตัวเองนั้นมาตัดสินศิลปิน FC กลุ่มนี้แหละที่ต้นข้าวและทีมงานต้องรับมือและจัดการอย่างมีศิลปะ เพราะอย่างเราเปลี่ยนแปลงความคิดคนอื่นไม่ได้ เราจึงต้องจัดการความคิดของเราเอง มาถึงวันนี้ผมรู้สึกว่าต้นข้าวครูนิวย่านีรวมถึงครอบครัวและผู้เกี่ยวข้องของน้องเริ่มมีการจัดระเบียบกระแสความคิดที่หลากหลายได้ค่อนข้างดีทุกคนร่วมใจปล่อยผ่านและวางเฉยในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนอกจากนี้จะมีขบวนการอย่างไรผมขอเอาใจช่วยและสนับสนุนทีมงานของน้องครับเรื่องยุ่งๆให้ลูกทุ่งเขาทำ5555ในชีวิตทุกคนล้วนมีเรื่องดีเรื่องแย่ด้วยกันทั้งนั้นรูปแบบชีวิตแต่ละคนล้วนแตกต่างกันไปก็ในเมื่ออดีตผ่านมาแล้วกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ก็ทำปัจจุบันอย่างมีสติทำให้มันดีที่สุดนะต้นข้าวสุปรียาธิดาลูกทุ่งอันนี้คือเป็นคำพูดนะคะจากทาง FC ท่านนี้นะคะออกมาโพสต์กว่าจะมาเป็นต้นข้าวสุปรียาก็นั่นแหละทุกคนคะเป็นบทพิสูจน์อย่างมากมายจริงๆค่ะที่เขาก้าวข้ามผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้เนาะจากเด็กน้อยที่ไปนำย่านะคะทุกคนค่ะขี่มอไซค์เป็นกันสองคนจนมาฮอดซุมื้อนี้นั่งรถตู้ไปเลยนะคะในการไปแสดงในการไปโชว์ความสามารถน้ำเสียงอันไพเราะให้แฟนคลับหน้าเวทีได้ฟังกัน กับเด็กคนนี้ทุกคนค่ะมีหลากหลายเรื่องราวนะคะลำบากก็เจอมาแล้ว ทุกอย่างก็เจอมาแล้วเด็กคนนี้เหลือหรือยังที่ยังไม่เจออะไรเนาะทุกคนเนาะก็ต้องติดตามต่อไปค่ะทุกคนค่ะกับเด็กคนนี้แล้ว FC นะคะหลังจากได้ฟังได้อ่านได้เห็นข้อความนี้ไปแล้วค่ะหลากหลายคนบอกว่าโอ้ยผมยกนิ้วให้เลยครับกับเรื่องราวในครั้งนี้มันไวมากๆเลยกับเด็กคนนี้ที่ฝ่าฟันที่สู้มาจนถึงทุกวันนี้ที่แฟนคลับให้การจ้องให้การตอบรับ ผมเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องต้นข้าวสุปรียาคนเก่งตลอดไปขอให้ลูกสาวคนเก่งค่อยๆก้าวเดินไปเรื่อยๆอย่างชาญฉลาด อย่าท้ออย่าถอยให้สู้ให้อดทนคิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆนั้นจะตามมาเองสู้ๆนะคะน้องต้นข้าวสุปรียา หนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนในช่วงเวลาสั้นๆนั้นเป็นบทเริ่มต้นหนทางอีกยาวไกลลูกสาวต้องเข้มแข็งอดทนมีวินัยคิดดีทำดีใฝ่ดีเสมอต้นเสมอปลายอนาคตที่สวยงามก็จะมาเป็นความตั้งใจดูจากสายตามุ่งมั่นตั้งใจตั้งแต่เด็กๆเลยเชื่อว่าลูกสาวคนนี้จะทำตามความสำเร็จได้ดีมากๆเลย ก็ทุกคนค่ะเนาะขนาดอายุแค่นี้แล้วก็คือเจอมาหมดแล้วอนาคตข้างหน้า ต้องรับชมต้องรับดูกับเด็กคนนี้จะเป็นยังไงแอดมินเชื่อว่าเผลอๆโอ้โหได้ไปอยู่ในค่ายไหนค่ายหนึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะกับการที่ว่าคือจังยานะคะย่าน้องบอกว่าอยากจะให้หลานได้เป็นเหมือนกันนะเป็นนักร้องเป็นดาราอย่างเงี้ย อนาคตอะไรก็ไม่แน่นอนทุกคนคะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้เสมอสำหรับอนาคต ก็บางคนนะคะที่อ่านบอกว่าโอ้โหเขียนได้ดีมากๆเลยครับผมอ่านรู้สึกชื่นชอบมากๆเลย น้องถูกสอนมาโดยย่านี มาให้อดทนแข็งแกร่งอ่อนน้อมถ่อมตน น้องเก่งเกินวัยและมีความรับผิดชอบสูงครับ FC ทั้งประเทศถูกใจมากเลย จริงๆทุกคนค่ะ แอดมินช่วงอายุ 13 14 เนี่ย คือแบบยังเล่นของเงินหน่อยอยู่ทุกคนยังแบบยังไม่ได้แบบมาหาตังค์นี้เลยนะ อันนี้ถือว่าเด็กเขามีพรสวรรค์เนาะแล้วก็พรแสวงด้วย กับการที่ทำให้ตัวเองแบบว่าก้าวไต่ขึ้นมาทำให้ FC อย่างเรานะคะ โอ้โห ได้ไปเจอรู้สึกตกหลุมรักในตัวของเด็กคนนี้ ติดตามตอนต่อไปทุกคนค่ะสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียา งานช่วงนี้คือยาวเหยียดมากๆเลยขอให้สู้ๆนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอสำหรับวันนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ไปตามเพจหรือช่องได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ